ฝั่งนี้เป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำกับบ้าน ไม่มีสระน้ำป่ากล้วย ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง คลองน้ำใหญ่ ตั้งแต่ต้นทาง จนถึงบริเวณสำนักก็ประมาณเกือบ 3 กิโล 2 กิโลเกือบ 3 กิโลไปถึงสำนัก ก็เดินออกจากทางเข้าไปที่บ้านญาติโยมนี่ก็ประมาณกิโลครึ่ง ก็กว่าจะถึง ก็ต้องใช้เวลา นี่ก็พาดูบรรยากาศเช้าๆ บางคนไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ตื่นเช้าๆ บางคน โอ้ หาบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ แบบนี้ยาก อันนี้เลยก็เดินให้ดูระหว่างเดินทาง ก็เลยถ่ายให้ดู ให้ชมบรรยากาศ เผื่อใครหลายๆ คนที่อยู่ทางใกล้ทางไกล อาจจะนึกถึงท้องนา ไอดินกลิ่นทุ่ง เรียกว่าไอดินกลิ่นทุ่ง ชมบรรยากาศ นี่เป็นท้องนา ฝั่งนี้เป็นท้องนา ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ ตามระยะทางถนนเข้าสำนัก นี่ไม่มีไฟ บางคนบอกทำไมไม่มีไฟ โอ้ ไม่มีไฟจริงๆ เส้นนี้ แต่ก็ต้องขอบคุณหลายๆ คนที่ได้เอาเทียนมาให้ แล้วก็ได้มอบแผงโซลาร์เซลล์มาให้ เนี่ยเป็นทุ่งนากว้างๆ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเดินออกกำลังกายหน่อย เพราะว่าวันนี้คนที่ไปรับไปส่งไม่ว่าง ต้องเดินเอา กล้องสั่นนะก็ต้องขออภัยเด้อ ถือไปด้วยเดินไปด้วย ไม่ใช่มืออาชีพ แต่ก็อยากจะถ่ายเห็นบรรยากาศ โอ้ วันนี้ไม่มีคนหาปลาเลย น้ำแดงมาแล้ว น้ำแดง น้ำดง หรือว่าน้ำดง นะ ธรรมชาติรังสรรค์ ท้องไร่ปลายนา ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลอง โอ้ นะ น้ำคลองไหลแรง นี่ก็ให้ดูบรรยากาศระหว่างเดิน วันนี้พาชมบรรยากาศเต็มแบบเต็มๆ จุใจ เดินไปด้วย ถ่ายไว้ หาโอกาสถ่ายยาก ฟังเสียงน้ำไหล อันนี้ถนนขาดอีกแล้ว ปีนี้ฝนตก 4-5 วันติดๆ น้ำก็จะประมาณนี้ นี่น้ำลดแล้ว ปกติทางจะเดินน้ำท่วมหมดเลย นี่ก็สระ โอ้ ชมบรรยากาศทั่วไป โอ้